ดาราสาวอดีตภรรยาพระเอกดัง โพสต์ล่าสุดคล้ายคนกำลังมีความรัก สวยแซ่บเซ็กซี่ และมากความสามารถสุดๆสำหรับนักแสดงสาวนายชนุตรา ที่ใช้สถานะโสดมานานแล้ว หลังหย่ากับอดีตสามีเคลลี่ธนะพัฒน์สาวนายก็ถูกจับตามองเรื่องรักครั้งใหม่อยู่เป็นประจำ ที่ไม่ว่าจะโพสต์แคปชั่นคำคม หรือมีอีโมจิไหนก็ถูกสงสัยว่าเอ๊ะ หัวใจไม่ว่างหรือเปล่า ล่าสุดสาวนายได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม @ชนุตรา พร้อมแคปชั่น ความรักที่ดีคือความรักที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ท่ามกลางแฟนคลับกดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยของเธอ ก็แอบสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะ แคปชั่นนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูหรือคำคมเอ่ย ก็ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวนะคะ